จุดเกิดคือตรงนี้เลยนะคะชอบกระจังหน้าแต่รถเดิมของคุณพ่อเขาที่เคยเข้าไร่เข้าสวนน่ะที่เคยใช้อยู่อ่ะเขาใช้เป็น บี เอฟ สามารถใช้งานแบบจิ้มสัมผัสได้เลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะมาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะสั่งล็อกรถปลดล็อกรถผ่านมือถือได้แต่ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel ส้มจี๊ดฟอร์ดนะคะช่อง YouTube นะคะที่มีแต่รถหล่อๆเท่ๆวันนี้นะคะ พาทุกท่านมาชมกับเจ้าหัวเดี่ยวขับเคลื่อนสี่ล้อบอกได้คอนเซปต์คันนี้คือแบบหรูหรานะคะหรูหราเป็นกระบะที่หรูที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศที่แต่งประมาณนี้สไตล์นี้นะคะแต่งหน้าวิกเตอร์ใส่ล้อสิบแปดยาง บี เอฟ นะคะเดี๋ยวส้มจะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ก่อนรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะและก็ถ้าใครอยากจะซื้อรถกับส้มจี๊ดนะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยมาชมคันนี้กันเลยค่ะคันนี้คือหัวเดี่ยวนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ มาพร้อมเอ่อตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะเกียร์ธรรมดานะกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรค่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนการเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านซ้ายนะคะของผู้โดยสารนะคะพี่สามารถเปิดฝากระโปรงได้ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ให้เป็นเหล็กค้ำ โช้คฝากระโปรงนะคะ ยังไม่มีรุ่นไหนที่เป็น เอ่อโช้คนะ ให้เป็นเหล็กค้ำมาทุกรุ่นเลย มาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องก่อนนะคะ เหล็กค้ำแบบนี้ตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้ให้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะตั้งอยู่กึ่งกลางนะคะแล้วก็ต่ำลงไปด้านล่างข้างหลังนะจะมีสเปซหน้าห้องเครื่องด้วยตัวนี้ก็ถ้าเวลาเกิดเฉี่ยวชนนะรถเราสามารถจะย้ายจากอุปสรรคที่เกิดเหตุได้นะคะแล้วก็ไม่ต้องซ่อมหนักด้วยนะคะยังสามารถขับเคลื่อนออกมาได้ตัวฝาโฟมก็จะลักษณะแบบนุ่มๆแบบนี้นะเป็นวัสดุนุ่มๆนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันหนูชอบมากๆนะคะข้อดีของเขานะคะก็คือช่วยซับแรงสั่นสะเทือน ฝาครอบเครื่องนะคะก็จะช่วยให้ ลดเสียงนะคะที่จะเข้าไปในห้องโดยสารด้วย ตัวนี้ก็เป็นท่อนะคะที่เป็นยางเป็นเทอร์โบหนึ่งลูกนะคะจะอยู่ด้านข้างเครื่องนะเบรกก็จะเป็นปั๊มเบรกลมธรรมดานะคะมาพร้อมกับตัวกระปุกนะคะน้ำมันเบรกนะน้ำหล่อเย็น แล้วก็ด้านข้างถ้าพี่จะเติมปัดน้ำฝนก็เปิดตรงนี้เติมได้เลยนะคะดูแลรักษาง่ายนะคะสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องหลังหน้าปัดพวงมาลัยผู้ขับได้เลยหรือโหลดแอป Ford Pass นะคะมาเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องก็ได้นะถึงเวลาเปลี่ยนก็เขาจะแจ้งเตือนนะคะน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พิจารณาเปลี่ยนได้เลยแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบเข้าไปแล้วนะขับได้อีกแค่ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรนะคะหรือสองสัปดาห์นะคะส่วนแบตเตอรี่ค่ะตัวนี้จะไม่ใช่เป็นแบตเตอรี่ตัวรถทั่วๆไปของเราที่เราใส่ปกติมันจะเป็นแบตเตอรี่โฟโมโคใช่ไหมแบต เอ จี เอ็ม นะตัวนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนเป็น เป็นแบตโฟโมโคเหมือนกันแต่ไม่ใช่ เอ จี เอ็ม นะคะตัวนี้จะเป็นแบตผลิตประเทศไทยนะคนละตัวกันนะคะคนละแบบนะกล่องฟิวส์อยู่ด้านหลังนะคะตัวแอร์นะคะท่อแอร์ก็แยกจากเครื่องยนต์นะคะก็สามารถจะเปิดอุณหภูมิแอร์ได้ต่ำเหมือนกันนะคะ สิบห้าจุดห้า องศาเหมือนกันนะคะตัวพัดลมนะคะก็จะอยู่ด้านหน้านะคะมีกล่องควบคุมนะคะ กล่องควบคุมพัดลมนะอยู่ตรงนี้นะคะรีเลย์นะคะก็จะทำงานควบคุมพัดลมหน้าห้องเครื่องระบายความร้อนจากห้องเครื่องนั่นเองนะคะคุณสามารถที่จะดับรถได้เลยถ้าสมมติถึงที่หมายแล้วพัดลมจะทำงานอัตโนมัติถ้าห้องเครื่องนะคะยังร้อนอยู่เขาก็ทำงาน auto แต่ถ้าห้องเครื่องเย็นแล้วเดี๋ยวเขาดับให้เองมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองถ้าสมมติห้องเครื่องมันร้อนเขาจะใช้เบอร์สองนะคะถ้าไม่ค่อยร้อนก็จะใช้เบอร์หนึ่งง่ายๆเหมือนพัดลมบ้านเราเลยนะคะช่องผ่านอากาศก็อยู่ข้างหน้าเข้าช่องนี้ขึ้นช่องนี้นะง่ายๆเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะคะ ก็การรับประกันตัวรถก็อยู่ที่ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะเช็คระยะครั้งแรกนะคะ สองพัน กิโลเมตรนะคะหรือว่าถ้าการเช็คระยะ ปกติทั่วไปก็ทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลค่ะหรือสิบสองเดือนหรือปีหนึ่งอ่ะใช้งานไปแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะคะน้ำมันเครื่องก็อาจจะเป็นอีกระยะหนึ่งอาจจะเป็นคนละรอบกันเนาะมาดูต่อว่าคันนี้เราแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างอย่างที่บอกค่ะว่าคันนี้แต่งหล่อมากคือแบบเขาเรียกว่าแต่งหัวเดี่ยวสไตล์ วี ไอ พี แล้วกัน <laughs> นะคะเพราะอะไรมาดูด้านหน้าของตัวรถก่อนค่ะกระจังด้านหน้าคันนี้นะคะลูกค้าเลือกเองจุดกำเนิดเขาเกิดมาจากกระจังหน้าเลยคันนี้เป็นรถของคุณภูมิกับคุณมุกนะเป็น เอฟ ซี จากเมืองกาญนะคะเจ้าของรถเนี่ยคือทำไร่นะปลูกปลูกเขาเรียกปลูกต้นหอมปลูกผักอ่ะปลูกแล้วขายขายแบบเหมาเหมาสวนนะคุณมาเก็บเองอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออก็อยากได้รถหล่อๆสักคันหนึ่งนะก็ ติดตามมาจากช่องโซเชียลมีเดียช่องหนึ่งนะคะตัวนี้ใส่กระจังหน้าเป็นวิกเตอร์นะคะแล้วก็จะมีไฟเขาเรียกว่าไฟ daylight ไฟ daytime เนี่ยตรงเนี้ยเป็น แอล อี ดี สีขาวนะคะสองฝั่งเลยนะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจุดเกิดคือตรงนี้เลยนะคะชอบกระจังหน้าแต่กระจังหน้าเดิมของรถอะพี่ๆมันไม่สามารถใส่ได้นะคะมันไม่สามารถใส่กับชุดไฟชุดนี้ได้นะคะไฟหน้าก็ใส่เป็น Biometric แอล อี ดี นะแต่ว่ามันไม่สามารถ calibrate หาองศาได้เหมือนกับตัวรถพวกรุ่นท็อปเพราะว่าตัวรถเขาไม่ได้มีระบบนั้นขึ้นมาเดี๋ยวส้มพาให้ดูเนี่ยกระจังหน้าเดิมพี่จะใส่ยังไง พี่จะใส่ ตัวกระจังหน้าของเจ้า เอ่อวิกเตอร์มันใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันติดไฟนี่ไงพี่ฉะนั้นเหตุผลคือมันต้องแปลงทั้งหน้าแล้วก็ไฟด้วยมันถึงจะใส่เป็นเซตนี้ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคันนี้ลูกค้าก็บอกไม่ใช่ปัญหาพี่ผมชอบกระจังนี้ผมพร้อมจ่ายโอเคส้มจี๊ดจัดให้นะคะก็เลยใส่หน้าเป็นไฟหล่อๆแบบนี้นะคะเหมือนแบบรุ่นท็อปไหมล่ะอย่างที่บอก วี ไอ พี สุดๆเลยเนาะแล้วก็นะสิ่งที่ต่างกันอีกนะพี่ปกติแล้วกันชนด้านหน้าสีอะไรคะถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล XL ตัวนี้นะเป็น XL คือหัวเดี่ยวนะเป็นรุ่น XL ส่วนของกันชนด้านหน้าเนี่ยตั้งแต่ใต้ไฟลงมาเนี่ยพี่ชิ้นเนี้ยเขาจะเป็นสีดำด้านค่ะ เขาจะเป็นสีดำด้านแต่คันนี้ส้มแปลงด้านหน้าให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าบอกว่าชอบเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยก็เลยทำงานตัวกันชนอะเปลี่ยนกันชนของ เอส แอล เอส มาใส่แล้วก็ใส่ตัวไฟตัดหมอกของ เอ็กซ์ แอล เอส มาให้ด้วยนะอันนี้คือแบบของแท้โรงงานเลยนะคะไม่ใช่แบบงาน custom นะคือได้หน้าของ เอ็กซ์ แอล เอส มาใส่พร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วส่วนสเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้ก็ใส่เป็นงานสเกิร์ต Victor นะคะเป็น Victor วี สอง นะคะตัวสเกิร์ตก็ลูกค้าสั่งอีกเหมือนกัน เพราะว่าชอบหน้าดำเงาทั้งหมดคือแบบอยากให้ดูหรูอ่ะเป็นกระบะที่ดูหรูเป็นหัวเดี่ยวที่ดูหรูนะคะข้างล่างก็ทำสติกเกอร์นะคะเป็นคำว่า Victor ด้วยนะเพิ่มเติมไปนะ ส่วนของคิ้วล้อนะคิ้วล้อต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเจ้า Victor เนี่ยเขาจะเป็นคิ้วล้อที่มีขนาดใหญ่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะมันจะเป็นขนาดใหญ่เลยคันนี้เราทำการ custom ทำการแปลงสำหรับส้มจี๊ดคนเดียวเลยนะที่ทำสำหรับรถแบบนี้ได้นะคะก็คือเราแปลงคิ้วล้อเป็นทรงแบบ Raptor เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าใส่แม็กแค่สิบแปดนิ้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น offset ลบห้าแม็กสิบแปด offset ลบห้าใส่คู่กับยาง บี เอฟ นะคะถ้าพี่ใส่ขนาดนี้และใส่คิ้วล้อ Victor ออกมาแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ล้อกับยางมันจะอยู่ข้างในค่ะพี่ล้อกับยางมันจะอยู่ข้างในเพราะคิ้วมันสูงกว่านะพอใส่อันเนี้ยมันจะล้นด้วยแก้มยางนิดเดียว ล้นประมาณสักครึ่งนิ้วไหม นะล้นประมาณสักครึ่งนิ้วมันก็เลยทำให้ทรงอ่ะมันดูหล่อมันดูสวยนะคะแม็กตัวนี้ก็เป็นของ Big A Vampire ส่วนยางเนี่ยลูกค้ารถเดิมของคุณพ่อเขาที่เคยเข้าไร่เข้าสวนน่ะที่เคยใช้อยู่อ่ะเขาใช้เป็น บี เอฟ นะก็เลยเลือกเป็น บี เอฟ เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้อยากให้แบบว่าไปลุยอะไรมากมายนะคะก็เลยเลือกเป็นประเภทยาง เอ ที All Terrain ก็พอนะ บี เอฟ เอ ที เค โอ สาม ตัวนี้ดอกยางอยู่ที่สองหกห้านะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด ซึ่งช่วงล่างลูกค้าไม่อยากไปยุ่งกับมันไม่ยกไม่โหลดเลยช่วงล่างก็คือของเดิมของโรงงานนะเป็นหน้าดิสนะระบบเบรกนะหน้าดิสหลังดัมเหมือนเดิมนะคะ ปีกนกก็เหมือนเดิมเป็นสองชั้นนะโอเคมาดูกันต่อในส่วนอื่นนะแก้มข้างตัวนี้นะคะไม่มีโลโก้แล้วหมายความว่ารถคันนี้คือ Euro ไฟว์ นะรถ Euro ไฟว์ นะคะเขาเรียกว่ารถรักโลก <laughs> รถ Euro ไฟว์ นะคะแก้มข้างตัวนี้นะคะก็เป็นสีดำด้วยนะคะกระจกอันนี้สีดำเดิมจากโรงงานนะตอนแรกลูกค้าบอกอยากอยากจะทำเป็นสี ดำเงา <laughs> นะสีดำเงามันก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร wrap สติกเกอร์นะคะหรือว่าถ้าพ่นสีก็ส้มก็ไม่แนะนำเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นผิวอะตัวเนี้ยมันเป็นแบบขรุขระถ้าทำสีมันอาจจะลอกจะหลุดได้อะไรเงี้ยทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ wrap สติกเกอร์ถ้าสมมติกรณีถ้าลูกค้าจะทำนะแต่ครั้นี้คือตัดสินใจว่าเออขอขอติ่งไว้นิดนึงขอให้ดุๆหน่อยอ่าด้านข้างก็จะมีกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะกระจก ปรับมุมมองเป็นไฟฟ้าแต่พับเนี่ยเวลาเราพับเราใช้มือพับได้เลยนะคะใช้มือพับแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับกระจกนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการจะปรับกระจกด้านข้างนะคะ หรือว่าพับกระจกเนาะเดี๋ยวส้มสาธิตให้ดูนี่คือการปรับองศาของกระจกนะคะ ใช้แมนนวลมือไปเลยนะคะ แต่ถ้าพับกระจกค่ะพี่ดันแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะสำหรับระบบการพับและปรับกระจกด้านข้างค่ะ เดิมโรงงานจะไม่มีบันไดข้างมาจากโรงงานนะคันนี้ลูกค้าบอกว่าติดบันไดให้หน่อยพี่นะลูกค้าก็เลือกเองส้มส่งลายแบบบันไดไปให้เลือกเยอะมากนะคะมีหลายค่าย แต่ถูกใจกับงาน Outlander นะคะตัวนี้ก็เป็นทรงแบบรังผึ้งแล้วก็มีคำว่า Outlander ตรงที่บันไดนะสีแดงๆแบบนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะยาวมาถึงด้านหลังเลย ตรงนี้ก็ปีนปีนรถได้อีกนะเนี่ยหยิบตรงนี้แล้วก็ขึ้น หยิบของท้ายรถได้อีกนะมือจับเป็นสีดำนะคะติดกันสาดให้เรียบร้อยฟิล์มคันนี้อย่างเข้มเลย <laughs> ด้านหน้านะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้างๆนะคะแล้วก็ข้างหลังลูกค้าบอกขอแปดสิบเพราะว่าปกติเคยใช้ประมาณอย่างนี้อยู่นะคะคือแบบแดดเมืองไทยมันร้อนลูกค้าเลยเลยขอ หกสิบแปดสิบ เลยนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะด้านหลังนะคะอันนี้คือจะมาเดิมๆนะคะเป็นเหล็กที่ยื่นออกมานะคะด้านหลังตัวรถนะมีขาจับยึดทั้งหมดนะคะห้าจุดนะตรงนี้ก็สามารถผูกมัดสิ่งของได้นะคะตัวน้ำมัน ก็เติมเป็นน้ำมันดีเซลนะคะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วย รถไม่ได้ล็อกฝาถังก็จะไม่ล็อกด้วย คิ้วล้อนะคะก็แปลงทั้งหมดสี่คิ้วล้อเลยเพื่อให้ใส่กับเขาได้เพราะซึ่งปกติอะถ้าเราเอาคิ้วล้อทรง Raptor มาใส่เลยจะทำไม่ได้นะใส่ไม่ได้ต้องมีการแปลงมีการ custom ด้วยแล้วเราทำเนียนไหมดูเหมือนมากับชุดเซ็ตเขาเลยถูกต้องไหมนะคะลูกค้าสั่งเป็นสีดำเงาด้วยนะคะเพราะว่าชอบความพรีเมียมชอบความหรูนะก็เลยทำเป็นสีดำเงานั่นเองส่วนสติกเกอร์ด้านท้ายตอนแรกส้มอ่ะจะติดคำว่า Ranger หรือว่า Raptor ให้ลูกค้าแต่ลูกค้าบอกว่าพี่ผมเอา สี่คูณสี่ ดีกว่าเพราะว่ารถคันนี้มันเป็น สี่คูณสี่ ก็เลยติดสติกเกอร์ สี่คูณสี่ Off Road เข้าไปด้านหลังตัวรถนะคะซ้ายขวาเลยแล้วก็มาดูด้านหลังกันค่ะด้านหลังตัวรถนี่พี่ๆมาดู คันนี้ใส่ไฟท้ายแต่งด้วยนะคะเดิมมันเป็นหลอดไส้นะคะมันไม่ได้เป็น แอล อี ดี แบบนี้คันนี้เปลี่ยนโคมทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานะคะเป็น แอล อี ดี แบบเต็มโคมเลยนะคะเพิ่มเติมเข้าไปมันก็จะดูแบบหรูหรานะคะรถแบบ วี ไอ พี นั่นเองนะคะมือจับนะคะก็จะอยู่ด้านบนนะคะด้านหลังก็จะเป็นกล้อง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะส่วนคำว่า Ranger ก็จะปั๊มมาในฝาท้ายเลยกันชนท้ายเดิมโรงงานไม่มีนะไม่ได้ติดมาสำหรับรุ่นรุ่นหัวเดี่ยวนะคะคันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมถูกใจกับทรงนี้นะคะเขาเรียกว่าทรงใหม่ล่าสุดเลยนะของ Outlander ชื่อรุ่นว่า Matrix นะคะเป็นหัวบอลติดเพิ่มหัวบอลสองชั้นตรงนี้ด้วยนะคะใช้ลากจูงสัมภาระด้านท้ายตัวรถนะคะถ้าสมมติรุ่นไหนที่มันมีเซ็นเซอร์ท้ายรถนะเขาก็จะมีตัวเว้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปลูกค้าก็ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วก็กระบะท้ายจะลึกมากๆเลยนะ นี่ค่ะ ลึกและยาวมากๆนะคะ สามารถใส่ไม้พาเลทไซส์มาตรฐานได้คือส้มไปนอนก็คือยังเหลือพี่ <laughs> เพราะว่าท้ายกระบะมันคือยาวแล้วมันก็ขนของได้เยอะเหมาะกับการที่แบบไปขนของในสวนได้ด้วยนะคะพี่แล้วก็ช่วงล่างเขาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าระบบแหนบนะ แหนบซ้อนนะคะกันทั้งหมดห้าแผ่นข้างบนสี่ข้างล่างหนึ่งจะเป็นแหนบบรรทุกนะคะซ้อนกันนะคะตรงนี้แล้วก็โช้คอัพค่ะติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะคะดูได้จากด้านข้างตรงนี้โช้คอัพติดตั้งนอกแชสซีฟอร์ดเป็นเจ้าแรกที่เขาเรียกว่าติดตั้งโช้คนอกแชสซีนะคะการ balance การทรงตัวมันจะดีการเข้าโค้งยึดเกาะถนนมันจะดีนั่นเองนะคะพี่ๆค่ะนะคะเจ้าเราเจ้าแรกแล้วติดตั้งแบบไขว้ด้วยนะ มาดูภายในของตัวรถกันบ้างนะคะตัวมือจับนะมันจะไม่มี smart keyless นะตัวนี้ใช้กุญแจไขได้นะคะ กุญแจของเขาค่ะก็จะเป็นแบบนี้ นี่สามารถพับได้นะคะถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนาะปลดล็อกล็อกรถกดได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในของตัวรถนะคะพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าสามารถปรับได้นะคะสี่ทิศทางนี่ตรงนี้นะคะขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะระบบไฟจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะเพิ่มลดความสว่างของหน้าปัดหน้าจอนะคะตัวการขับขี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะไฟหน้าออโต้ก็คือลงอุโมงค์ฟ้ามืดติดให้ออโต้นะตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่นะคะข้างบนก็คือปิดไฟถ้าลงมาข้างล่างสุดคือจะเป็นไฟดวงใหญ่ส่วนอันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะคะเพราะว่ารถเดิมเขาเนี่ยโรงงานมาเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกอันนี้ก็ติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมก็แค่กดตัวนี้สวิตช์สีเขียวเปิดขึ้นนะไฟหน้าก็จะติดไฟตัดหมอกข้างล่างค่ะ มันจะติดให้ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดู นี่ค่ะไฟตัดหมอกก็ติดแบบนี้เลยนะคะ คือใช้งานได้ครบจบวงจรทั้งหมดนะคะพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะคะนี้ส้มปลดล็อกแล้วนะคะเนี่ย สูงต่ำได้เข้าออกได้นะคะพอปรับเสร็จแล้วล็อกค่ะส่วนตัวเบาะเองจะปรับได้แค่สี่ทิศทางปรับความสูงไม่ได้นะเนี่ยค่ะเลื่อนตรงนี้เดินหน้าถอยหลังได้นะคะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แล้วตัวหลังดันดันหลังเอ็นเอ็นได้ก็ถือว่าโอเคนะเออมันปรับเอนได้นะทุกคน แผงข้างเก็บของได้นะคะกระจกเป็นไฟฟ้าแล้วไม่ใช่มือหมุนนะคะเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดไม่ได้ให้มือหมุนมานะจ๊ะนะปลดล็อกนี่กดตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะการดีไซน์ตกแต่งข้างในนะคะพี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะส่วนหน้าจอก็ให้มาสิบนิ้วมาให้นะคะพี่สามารถจะปรับพัดลมนะ นี่ได้บนหน้าจอก็เลื่อนใช้นิ้วเลื่อนแบบนี้นะ ปรับพัดลมได้นะคะอันนี้ก็จะปรับอุณหภูมินะคะเลื่อนนิ้วปรับได้เลยนะ แล้วก็หมุนก็ได้อันนี้หมุนพัดลมนะคะ ฝั่งนี้ก็ หมุนอุณหภูมินะคะนี่หมุนได้เลยนะคะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นวิทยุนะคะ เปิดปิดวิทยุกดปุ่มนี้ได้เลยนะแล้วก็ปุ่ม เอ ซี ก็คืออากาศหมุนเวียนในห้องโดยสารตัวนี้มี Max เอ ซี ให้ด้วย Max เอ ซี คือถ้าพี่จอดรถตากแดดพี่กด Max เอ ซี เลยพัดลมก็จะทำงานแบบเนี่ยฟึ่ม เย็นเต็มประสิทธิภาพแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขานะคะหน้าบานกันเลยนะแล้วก็มีอากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสาร แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะคะ ครบเลย ตัววิทยุเองหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่า Sync Sync สี่แล้วนะ เป็น Sync Sync โฟร์ เอ นะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัส touch screen นะคะพี่ๆอ่า สามารถใช้งานแบบจิ้มสัมผัสได้เลย รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ สั่งล็อกรถปลดล็อกรถผ่านมือถือได้ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดายังไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะ โอเคนะคะ เช็คพิกัดรถได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ช่อง ยู เอส บี Type C มีมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวอันนี้ diff lock นะ diff lock ไฟฟ้า คือคันนี้มันมี diff lock หลังเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นี่คือคันเกียร์ของเขานะ มี หก speed มีเลข หก ตรงนี้นะ ถ้าเกียร์ถอยจะอยู่ข้างตำแหน่งเกียร์หนึ่ง แต่เวลาพี่จะถอยพี่ต้องยกขึ้นนะ แล้วก็ดันคันเกียร์ไปข้างเกียร์หนึ่งนะคะ ส่วนโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ก็จะมีขับเคลื่อนสี่ล้อเขาเรียกว่าแบบ part time ใช้หมุนเอานะคะ ใช้หมุนเอาอันนี้ขับสองถนนดำปกตินะคะ ขับสี่ความเร็วสูงความเร็วสูง ขับสี่ความเร็วต่ำนะคะ ก็สามารถเลือกการใช้งานได้เลย ตัวเบรกนะ ก็จะเป็นเบรกมือธรรมดาเลยนะ ปลดล็อกกดลงค่ะ เวลาจะดึงใช้เบรกมือดึงขึ้นแบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีปลั๊ก ที่สามารถเสียบชาร์จได้นะ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีกล่องเอ่อเก็บของได้นะคะ แล้วก็ถ้ากรณีถ้า แบตกุญแจนะคะ ตัวเนี้ยแบตเตอรี่มันหมดนะคะ พี่พี่สามารถจะเอากุญแจเราอะวางไว้ตำแหน่งตรงนี้เพื่อสั่งสตาร์ทรถได้นะคะ วางไว้แบบนี้เลย กรณีถ้ากุญแจเราแบตหมดนะเออชาร์จแบบนี้ได้เลย ด้านหน้านะคะ วางโทรศัพท์ได้วางของได้ เก๊เก็บของขนาดใหญ่ค่ะ มีใบรับประกันฟิล์มให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีลำโพงแอร์แบ็กมีสองตัวนะคะสำหรับตัวรุ่นแคปเนาะเป็นไงกันบ้างคะกับรถแคปหล่อๆเท่ๆคันนี้ค่ะ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ สามารถโทรหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ส้มจี๊ดอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ชอบแต่งสไตล์แบบนี้ใส่กับตัวแคปก็ได้ ใส่กับหัวเดี่ยวก็ได้ ใส่กับตัวสี่ประตูก็ได้นะคะ เพียงแค่คุณโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนคร เราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ